ขับ Grab ตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง หนึ่งทุ่ม เปิดรับแค่งานวินกับงาน Express จะเป็นยังไง จะได้กี่งาน แล้วได้เงินกี่บาท หน้างานจะเป็นยังไง ไปดูกันครับผม เปิดระบบไม่นาน งานแรกก็เข้าเลย เป็นงาน Express Shop รับของจาก Starbucks ไปส่งให้ลูกค้า ได้ค่ารอบ หกสิบเอ็ด บาทครับผม งานที่ สอง วันนี้นะครับ เป็นงาน GrabWin ไปส่งลูกค้าในเมือง ได้ค่ารอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด บาทครับผม งานที่ สาม นะครับ เป็นงาน Express รับของจากสาขาหนึ่งไปส่งอีกสาขาหนึ่งได้มา ห้าสิบสอง บาทครับผม เก้าโมงห้าสิบ พักกินข้าวเช้ากันครับ งานที่ สี่ ก็ยังเป็นงานส่งของนะครับ งานนี้ของชิ้นใหญ่ดีที่เอาสายรัดมาได้ค่ารอบ ห้าสิบเอ็ด บาทครับผม งานที่ ห้า นะครับ เป็นงานรับของจากในห้างไปส่งให้อีกหนึ่งสาขาที่อยู่ในห้างเหมือนกัน แล้วก็รับงานที่ หก ต่อเลย ได้มางานละ สามสิบหก บาทครับผม งานที่ เจ็ด วันนี้นะครับ ก็ยังเป็นงานส่งของ เป็นงานรับของจากร้านกาแฟ ได้ค่ารอบ เจ็ดสิบ บาทครับผม งานที่ แปด ก็ยังเป็นงานส่งของนะครับ ส่ง เก้า กิโลได้มา แปดสิบแปด บาทครับผม ไปกันต่อ งานที่ เก้า เป็นงาน GrabWin ส่งลูกค้าใกล้ๆ ได้มา หกสิบห้า บาทครับผม งานที่ สิบ นะครับ เป็นงานส่งของ งานนี้ค่อนข้างไกลหน่อย แต่ของชิ้นเล็ก ชิวๆครับ ได้มา หนึ่งร้อยสอง บาทครับผม งานที่ สิบเอ็ด เป็นงานส่งของ ไปส่งพวงมาลัยให้ลูกค้า ได้ค่ารอบ หนึ่งร้อยสิบสอง บาทครับผม งานที่ สิบสอง เป็นงานส่งของชิ้นเล็กระยะไกล ได้มา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทครับผม งานที่ สิบสาม ส่งจิ้มจุ่ม ได้มา แปดสิบเจ็ด บาทครับผม งานที่ สิบสี่ นะครับ เป็นงานวินระยะทาง สิบสอง กิโลนะครับ ได้มา หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทครับผม งานสุดท้ายของวันนี้นะครับ เป็นงานส่งเอกสารชิวๆ ส่งระยะทาง เก้า กิโล ได้มา เก้าสิบสอง บาทครับผม จบงานนี้ได้ประมาณ หกโมงกว่าๆนะครับ เตรียมตัวกลับบ้านกันครับผม มาสรุปยอดวันนี้กันนะครับ วิ่งไปทั้งหมด สิบห้า งานนะครับ เปิดงานตั้งแต่ แปด โมงจนถึง หนึ่ง ทุ่ม แต่ผมมีเวลาพัก สอง ครั้งนะครับ ครั้งละชั่วโมง ตีไปก็พัก สอง ชั่วโมง ค่อนข้างนาน ได้ค่ารอบมาทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยเก้า บาท กับใช้เวลาไป เก้า ชั่วโมงครับผม